T1 ก็จะมาเข้า U T2 ก็จะมาเข้า V T3 ก็จะมาเข้า W นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเขียนวงจรการควบคุมมอเตอร์ด้วยคอนแทคเตอร์แบบใช้งานจริง หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาดูวงจรกันเลยนะครับ จุดนี้นะครับข้างบนนะครับก็จะเป็นลาย จุดนี้ก็จะเป็น L1 นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็น L2 นะครับ L2 แล้วก็ L3 นะครับ L3 นะครับ ส่วนเส้นที่ 4 นะครับจะเป็น neutral นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น neutral ครับ neutral นะครับ จะมีอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็คือเส้นที่ 5 นะครับอาจจะเป็น ground นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้น ground คือสีเขียวนะครับ ground ก็คือ PE นะครับ จุดนี้นะครับ ground L1 L2 L3 neutral แล้วก็ ground นะครับ เราจะต่อวงจร กำลังก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ L1 นะครับ L1 ก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ L2 นะครับ ก็จะมาเข้าฟิวส์เหมือนกันนะครับ L3 นะครับเหมือนกันนะครับ ก็จะมาเข้าฟิวส์ จุดนี้ก็จะเป็นฟิวส์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น F1 ออกจากฟิวส์นะครับ ก็จะมาเข้า contact ของ magnetic นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็น contact ของ magnetic ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น contact หลักนะครับ L1 L2 L3 นะครับ ก็จะมาเข้าที่จุดนี้นะครับ แล้วก็จะมาออก T1 T2 และ T3 นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น contact นะครับ Contact จุดนี้ก็จะเป็น คอยนะครับคอยของ Magnetic ครับจุดนี้ K1 ออกจาก Magnetic นะครับก็จะมาเข้า Overload ก็จะมาเข้า Overload นะครับเหมือนกันนะครับ L2 ออกจาก Magnetic ก็จะมาเข้า Overload L3 ก็เหมือนกันนะครับ ออกจาก Magnetic ก็จะมาเข้า Overload แบบนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็น Overload จุดนี้ก็จะเป็น Contact ของ Overload นะครับ ก็จะใช้หน้า Contact NC นะครับ NC NC ก็คือต่อถึงกันนะครับออกจาก Overload นะครับก็จะมาเข้ามอเตอร์นะครับจุดนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ ครับมอเตอร์3เฟสนะครับ3เฟสกระแสสลับ แบบนี้นะครับก็จะมาเข้า L1 นะครับก็จะมาเข้า U L2 ก็จะมาเข้า V L3 นะครับ ก็จะมาเข้า W เดี๋ยวเรามาต่อวงจรควบคุมกันบ้างนะครับวงจรควบคุมและวงจรกำลังนะครับจะอยู่ใน ชุดเดียวกันนะครับ วงจรควบคุมนะครับก็คือออกจากฟิวส์นะครับ F1 นะครับ L1 จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะมาเข้า ฟิวส์นะครับ จุดนี้ก็จะมาเข้าฟิวส์นะ ฟิวส์นี้ก็จะเป็นฟิวส์ของ วงจรควบคุมนะครับก็จะเป็น F2 นะครับ F2 ออกจาก F2 นะครับก็จะมาเข้า contact ของ Overload นะครับก็คือจุดนี้นะครับจะมาเข้าหน้า contact NC นะครับก็จะมาเข้า 95 นะครับ ออก 96 นะครับ Overload นะครับก็จะเป็น F3 นะครับ ออกจาก Overload นะครับ ก็จุดนี้นะครับ ออกจาก Overload ก็จะมาเข้าสวิตช์นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสวิตช์ S1 นะครับ สวิตช์ S1 นะครับก็จะเป็นหน้า Contact NC นะครับ NC ก็คือต่อถึงกันนะครับ สวิตช์ S1 นะครับออกจากสวิตช์ S1 นะครับก็จะมาเข้าสวิตช์ S2 นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสวิตช์ S2 ก็จะเป็นหน้า Contact NO นะครับ ออกจากสวิตช์ S2 นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับก็คือจุดนี้ จุดนี้ก็จะเป็น A1 นะครับ แบบนี้นะครับออกจาก Magnetic นะครับก็จะเป็น A2 แบบนี้นะครับ A2 จุดนี้นะครับก็คือสาย นิวตันนะครับ นิวตัน ทีนี้นะครับถ้าเราจะให้ magnetic นะครับค้างสถานะการทำงานนะครับเราก็จะเอาหน้า contact ของ K1 นะครับ มาคร่อมสวิตช์ S2 นะครับหรือสวิตช์สตาร์ทนะครับก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นหน้า contact ของ K1 นะครับ ก็จะใช้หน้า contact NO นะครับ หมายเลข 13 และหมายเลข 14 นะครับ เราจะเอาหน้า contact ชุดนี้นะครับมาคร่อมสวิตช์สตาร์ทก็คือจุดนี้นะครับ 14 นะครับ 14 ก็จะมาเข้า ล่างสวิตช์ สตาร์ทนะครับ ทีนี้ 13 นะครับ ก็จะมาเข้า บนสวิตช์สตาร์ทนะครับ จะเข้าจุดนี้หรือจุดนี้เหมือนกันนะครับจะเอาเข้าที่ A1 ก็แล้วกันนะครับก็คือจุดนี้ กดปุ่ม S2 หรือปุ่ม Start นะครับ Magnetic ก็จะ ค้างสถานะการทำงานนะครับถ้าเราไม่เอา หน้า contact ของ Magnetic นะครับหน้า contact NO นะครับมาคร่อมสวิตช์ Start นะครับก็จะทำให้ Magnetic นะครับไม่ค้างสถานะการทำงานนะครับ ก็คือเมื่อเรากดปุ่ม Start Magnetic ทำงาน เราปล่อยมือออกจากปุ่ม Start Magnetic ก็จะหยุดทำงานนะครับ ทีนี้จุดนี้นะครับสายกาวนะครับสายกาวเราก็ต้องเดินมาให้ตัว มอเตอร์ด้วยนะครับก็คือจุดนี้นะครับสายกาว จุดนี้นะครับมาให้ตัวมอเตอร์ ออกจากฟิวส์นะครับก็จะมาเข้า contact ของ magnetic นะครับ L1 นะครับก็จะมาเข้าที่ L1 ของ magnetic นะครับจุดนี้นะครับ L1 L2 ก็จะมาเข้า L2 ของ magnetic L3 ก็จะมาเข้า L3 ของ magnetic นะครับจุดนี้นะครับ L1 L2 และ L3 นะครับ ก็จะมาออก T1 T2 และ T3 นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น T1 T2 T3 นะครับ T1 T2 T3 ก็จะมาเข้า Overload นะครับก็คือจุดนี้นะครับ T1 T2 T3 นะครับก็จะมาเข้า Overload นะครับออกจาก Overload นะครับ ก็จะเป็น T1 T2 T3 นะครับเหมือนกันนะครับ จุดนี้นะครับ T1 T2 T3 นะครับ จุดนี้นะครับ T1 ก็จะมาเข้า U T2 ก็จะมาเข้า V T3 ก็จะมาเข้า W นะครับ การเขียนวงจรการควบคุมมอเตอร์ด้วย contactor แบบงานจริงส่วนประกอบของอุปกรณ์ใดๆจะเป็นชิ้นเดียวกันไม่แยกออกจากกันเช่นการเขียนสัญลักษณ์ของสวิตช์ S1 S2 และ contactor การเขียนจุดต่างๆจะต่อกันที่จุดเข้าสายของอุปกรณ์เท่านั้น ซึ่งเหมือนกันลักษณะงานจริงสังเกตจากการเข้าสายจุดต่อ S2 A1 F2 นะครับ หลักการทำงานของวงจรนี้นะครับกดสวิตช์ S2 นะครับ magnetic ทำงาน กดสวิตช์ S1 นะครับ magnetic หยุดทำงาน หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ